สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับ Cool KOM อีกแล้วนะครับ วันนี้ Cool KOM จะมารีวิวและก็ทดสอบนะครับ ครีมกันแดด สอง ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรก ทั้งสองยี่ห้อใช้เป็นประจำนะครับ เริ่มกันด้วยยี่ห้อแรกครับ Vaseline Healthy Bright เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก นะครับ บนผลิตภัณฑ์ก็บอกว่าทำให้ผิวกระจ่างใส ปกป้องผิวจาก ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง ยู วี บี แล้วก็มลภาวะนะครับ ช่วยฟื้นบำรุงผิว ทำให้ผิวกระชับปลอบประโลมผิวนะครับ นี่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อีกตัวหนึ่งเป็น นีเวีย นะครับ Nivea Extra Bright Super C Plus Vitamin Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ แต่วันนี้เติมใส่ตัวนี้มา วิธีการเทสก็คือ ก็เทสกับตัวผมเลย เดี๋ยวผมจะทาเลยนะครับ ทาเนื้อเซรั่มจะเป็นสีแบบนี้นะครับ สีขาวแบบนี้ อ่ะ ทาเลย ทาฝั่งซ้าย อ่ะ เราจะทาวาสลีนฝั่งซ้าย ส่วนนีเวียนะครับ จะทาฝั่งขวา ตามของผมนะ อ่ะ ก็ทาไปเนาะเนื้อ เนื้อของนีเวีย ไม่ต่างนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าอ่ะเราก็ทาไปเนาะ เดี๋ยวจะหาว่า นีเวียทาหนา หนากว่า อ่ะ ทาวาสลีนอีกก็ได้ นี่โอเค สำหรับไลฟ์สไตล์วันนี้คือ ทาแล้วทำกิจกรรมสองอย่างนะครับ คือล้างรถกับวิ่งออกกำลังกาย ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากทำกิจกรรมทั้งสองอย่างเนี่ย ผิว อ่ะ ผิวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับ แต่ว่าก่อนจะไปทำกิจกรรมนะครับ เรามาดูความรู้สึกหลังทา อันนี้คือเพิ่งทาไปเมื่อกี้นะครับ ฝั่งวัสลีน อันนี้วัสลีนนะครับ วัสลีนก็จะมีความ มันวาวอ่ะ มันวาว ถามเพื่อนถามบางคนที่ใช้เขาจะมีความรู้สึกว่ามันเหนียว แต่สำหรับสำหรับผมเนี่ย คือ คือใช้อยู่แล้ว คือเป็นคนชอบทาครีมอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้สึกว่า นี่คือความเหนียว ก็จะมีความวาวนิดๆนะครับ ส่วนฝั่งนีเวีย นีเวียก็จะ สำหรับ ตัวเรานะ สำหรับตัวผมเองนะครับ นีเวีย จะมีความรู้สึกว่า มีความมันน้อยกว่า เนี่ย เทียบดูนะครับ แต่เราไปดูหลังทำกิจกรรมนะครับ จะไม่มีการทาซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปทำกิจกรรมก่อนนะครับ มาดูว่าเป็นยังไง โอเคนะครับ หลังจากที่เราไปวิ่ง และล้างรถเสร็จมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูผิวทั้งสองฝั่ง อืม มีความ มันๆนิดนิดหนึ่ง เหมือนประมาณว่า ความมันจากการทาครีมอะครับ ฝั่งวาสลีน ก็มีความมัน ฝั่งนีเวียก็มีความมันในปริมาณเท่ากัน สรุปแล้วคือ ประสิทธิภาพ ไม่ต่างกันนะครับ แล้วแต่คนชอบว่าชอบ ยี่ห้อไหนสูตรไหน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สรุปสุดท้ายนะครับอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดด แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะแจ้งเลยนะครับในในโฆษณาหรือบนตัวผลิตภัณฑ์ก็คือ ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนสีผิว พื้นฐานสีผิวที่เรามีมาครับได้ เช่นเป็นคนผิวคล้ำผิวก็จะไม่ได้ขาวถาวรนะครับ ผลิตภัณฑ์เป็นการใช้แล้วก็บำรุง บำรุงผิว แต่ว่าไม่ได้ช่วยเปลี่ยนสีผิวได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อีกครั้งหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย